ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้ตอนดึก อย่าว่ากันเด้อ ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ <laughs> วันนี้นะคะ เราก็มากินตำหนวดหมึกกันค่ะ ก็หลังจากห่างหายไปจากจอนานมากเลยค่ะ วันนี้กลับมาทำคลิปแล้วจ้า งงว่ากลับมาได้ยังไง ก็พอดีไปเห็นช่องช่องหนึ่งค่ะ กินตำหนวดหมึก อยากกินมากเลยค่ะ งงมากแล้วพอดีตื่นค่ะ ไปเข้าห้องน้ำ แม่ซื้อหนวดหมึกมากระเทยขโมยค่ะ <laughs> ขโมยมาทำตำหนวดหมึก งงมาก ขโมยต่อหน้าต่อตา ขโมยไปโจรห้าร้อยเวอร์ เออ วันนี้ก็ไม่พูดเยอะนะคะ มากินกันเลยจ้า นี่ขอชิมน้ำก่อน อืม น้ำลายแตกมาก หืม มากินด้วยกันจ้า ปังมากแม่ ก็เริ่มต้นกันที่ขออนุญาตใช้มือก่อนนะคะ หืม เผ็ดค่ะ หืม อื้อหือ ปังมาก อืม น้ำตามาค่ะ อืม ไม่ต้องถามว่าเผ็ดขนาดไหนค่ะ ก็ร้องไห้ไปเลยสิคะ อืม จุ่มน้ำคำโตๆ อืม ก็ตามด้วยผักเลยค่ะ หมึกสดเนื้อมันก็จะแน่นแบบนี้ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้ตอนดึก อย่าว่ากันเด้อ อืม อื้อหือ ไปไหนมีแต่คนถามอะคะว่า ไม่ทำคลิปแล้วเหรอ ไม่ทำคลิปแล้วเหรอ ไม่ใช่อะไรค่ะ ขี้เกียจตัด อือหือ วันนี้ฉันกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลงบ่อยๆนะคะ ฝากติดตาม ฝากติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อืม มากินด้วยกันค่ะ อื้อหือ มาต่อกันที่หนวดหมึกจ้า อืม แล้วก็ซดน้ำเอา อืม ปังมาก นี่เลยจ้า อืม อืม หมึกสายกิโลละร้อยเจ็ดสิบค่ะช่วงนี้ บางช่วงก็ถูกนะคะ บางช่วงก็แพง แต่ช่วงนี้แพงค่ะ แพงทุกอย่างเลย งงมาก ขอซดน้ำหนึ่งทีค่ะ อืม ต่อค่ะ อืม บางช่วงของทะเลก็หายากมากเลยค่ะ ไอถึงช่วงที่มีก็มี เลือกกินกันไม่ไหว อืม ฟินอะ อืม กินแตงกวาแก้เผ็ดค่ะ อืม ใช้มือได้นะคะ กินคนเดียวค่ะ อื้อหือ น้ำมูกน้ำตาไหลไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีคำบรรยาย อื้อหือ ปังมาก หมึกไม่เหนียวนะคะ กรอบ อืม เพราะว่าลวกแบบไม่นานเกิน นี่จ้า ยัวยัวจ้า อืม เผ็ดขออนุญาตกินน้ำ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ จะกลับมาทำคลิปบ่อยๆแล้วจ้า ไว้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye จ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะกินอะไรว่าใครอยากให้กินอะไร คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยจ้า เดี๋ยวบีจัดให้ bye bye จ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย